สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค
ผม
ะ
่ะ พี่น้องช่องไผนี่
ช่องหนู
ช่องน้องเคครับ
ช่องน้องเคท เบิ่งที่เราบอกว่าอัน อันสิถ่ายคลิปกับอาพะนะจักเป็นหัวขอนหยังเด้อนี่บ่ฮู้เด้อนี่บ่ฮู้เด้อนี่
มื้อนี้อั่นสิมาถ่ายคลิปอั่นเพิ่นอั่นเพิ่นมาบอกว่าอั่นพาไปถ่ายคลิปกับอาแพรวแหน่อั่นเห็นแบบว่าให้พี่แพรวบอกความรู้สึกแบบว่าอั่นเห็นน้องเพิ่นอั่นอยากอยากไปเรียนร้องเพลงแล้วแบบว่ามีอั่นกลอนลำเป็นของเจ้าของนำอิหยังซี้
อ๋อ อืม
เพราะว่าตอนแรกหนูปฏิเสธอาแพรว่าสิบ่หา
นะ
อืม นั่นแหละนี่ก็คืออาจจะบอกให้ฟังอันดับแรกเนาะ อ่า ตอนแรกอาก็พยายามที่จะบอกเด้ว่าหนูต้องทำจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้เด้ อ่า ตอนแรกก็คือว่าตอนตอนนั้นน้องก็ยัง ยังลังเลใจอยู่ว่าจะไปทางใดดีนะคะ เข้าใจบ่ว่า อ่า มาเป็นน้องเคทตุ้ยเคทโดยที่ไม่รู้ตัว เป็นคู่จิ้นโดยโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วพ่อจับขึ้นเวทีก็โดยแบบงงๆพี่น้อง เออ แล้วน้องก็เริ่มมี เอฟ ซี มาเยอะแบบงงๆเหมือนกัน แล้วบัดที่นี่พ่อขึ้นเวทีแล้วแม่นบ่อืมเฮาก็เบิ่งแล้วว่าน้องต้องฝึกฝนมากกว่านี้น้องต้องมีครูฝึกต้อง อ่า ต้องพัฒนาเจ้าของมากกว่านี้นะคะ มีช่วงหนึ่งแม่นบ่ที่อาบอกกับหนู
อืม
ไห้ใส่กันพร้อมในช่วงนั้น <chuckles>
อืม เว้าจนได้ไห้ใส่กันจนได้เว้าจนได้ไห้ใส่เพราะว่าแพรวก็บอกว่า อ่า อาก็คือผู้ปกครองของหนู แล้ว อันนี้คือเว้าความซื่อย่าทวดก็เฒ่าแล้ว คือเพิ่นก็เสมือนไม้ใกล้ฝั่งพี่น้องเข้าใจบ่ย่าทวดก็เสมือนไม้ใกล้ฝั่งคือแม่ป้าสุขเพิ่นก็เฒ่าก็แก่แล้วนั่นก็คือแบบผู้เฒ่าเนาะก็คือเป็นไม้ใกล้ฝั่งสำหรับสำหรับเฮานี่เป็นลูกหลานที่จะกำลังที่จะเติบโตพี่น้องแล้วแพรวก็พยายามบอกหลานว่าถ้าย่าบ่อยู่ล่ะถ้าแม่ยายบ่อยู่หนูเหลือไผลูกหนูก็สิมีอาดูแลอ่าเพราะฉะนั้นในสิ่งที่อาจะบอกหนูนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตหนู เพราะว่าอาบ่ฮู้ว่าอีกสามปีสี่ปีอาสิยังเป็น อ่าแพรวพราวแสงทองที่แฟนคลับชื่นชอบคือเก่าบ่อาก็บ่รู้ว่าอาสิพาพวกหนูเฮ็ดได้ฮอดมื้อใดอันนี้อาบ่รู้แต่ว่าในในเมื่อหนูมีโอกาส ทุกคนตอนนี้คืออิจฉาหนูนะลูกอ่านี่พยายามบอกว่าอิจฉาหนูได้ลูกมีแต่คนอยากเข้ามาแต่เขาก็บ่ได้มาเพราะอาบ่ได้รับ แต่ว่านี่คือว่าลูกหลานเฮาถ้าเกิดว่าอ่าอยากเฮ็ดอีหลีอยากเป็นอีหลีอาก็ส่งเสริม แต่พอช่วงนั้นน้องน้องรู้สึกว่า ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าต่อต้าน ต่อต้านคือ หนูร้องบ่เก่ง หนูร้องเพลงบ่เป็น หนูบ่อยากร้อง บางที่ไปเจอคอมเมนต์ที่แบบว่า แบบนี้ก็เอามาร้องเพลงสนับสนุนแต่ลูกหลานตัวเองแม่นบ่บางเทื่อเด็กน้อยมันไปเห็น อ่าคอมเมนต์มันก็ใจออกแม่นบ่พอช่วงหนึ่งเริ่มแล้วถ่ายคลิปก็บ่อยากถ่าย ตุ้ยก็มาปรึกษาอั่นพี่แพรว่า พี่แพรวครับอืมช่วยผมเว้านำน้องแหน่ผมชวนพาเฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ดอืมมาที่นี่อันนี้ก็ก็คุยกับหลานพอช่วงหนึ่งเป็นอีกศรีธัญญาขึ้นอีก ตุ้ยก็ว่า อั่นพี่แพรวครับช่วงนี้น้องเป็นหยังอีกแล้วบ่ค่อยอยากถ่ายคลิปนำชวนเฮ็ดหยังก็บ่อยากเฮ็ดนี่ก็เลยคุยกับน้องว่าบอกตรงๆว่าอาบ่บอกแล้วพี่ไม่บอกแล้วเพราะพี่พูดไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกับน้อง นอกจากนั้นคือความในใจเฮานี่คือว่า อยากให้น้อง มีพลังด้วยตัวเอง เพราะว่าหยังว่าติเฮานี่บอกไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมื้อนั้นเว้าให้ใส่กันก็เฮาก็เปิดใจคุยคุยกับหลานแล้วแม่นบ่บาดทีนี้ที่จริงน่ะแพรวอยากบอกว่าหนูต้องไปเรียนร้องเพลงนะลูก น้ำตาลหนูต้องไปเรียนร้องเพลงน้องเคสหนูต้องเรียนร้องร้องเพลงนะลูกอ่าคือเหมือนกับเราออกคำสั่งเข้าใจบ่พี่น้องที่จริงแพรวอยากบอกให้น้องไปฝึกนำครูผู้นั้นผู้นี้แต่โดนแล้วล่ะเคยบอกอยู่ว่าให้ไปฝึกกับครูแต่หนูบ่หนูหนูบ่อยากไปอ่าเคยบอกแล้วเทื่อนึงเฮาก็เลยบ่บอกเฮาก็เลยคิดว่าอ่ะให้น้องมันเติบโตแล้วให้มันคิดได้เองดีกว่าว่าอุ๊ยไม่ได้แล้วแหละฉันต้องฝึกแล้วแหละฉันต้องอันนั้นให้นางคิดได้เองพี่น้องคนน้องเข้าใจความรู้สึกของแพรวบ่ว่าเป็นฟีลที่ไม่อยากบังคับมันออกแนวบังคับซึ่งเขาเคยอยู่ในวัยนี้พี่น้องคือจังตะกี้แม่เทพเราสิบอกว่าท่องก่อนลำท่องเพลงข้อยคือค้านเด้คันแม่บอกอีหลีเด้ข้อยค้านค้านคันแม่บอกว่า
มัน
คือหัว
มัน มันสิคร้าน แต่ว่าคันอยากเฮ็ดเองได้สิเฮ็ดเองจั่งซี้นะ
แม่เทพว่าอันนั้นนี่ลูกอันนี้นะลูกค้านคือค้านเด้อย่าบอกสิเฮ็ดเองดอกจังซี้นะเข้าใจบ่เพราะเราเคยอยู่จุดที่เป็นวัยรุ่นมาแล้วเราก็เลยคิดว่าเอ้าเดี๋ยวน้องก็สิคิดได้เองล่ะให้ให้ให้มันมีความอยากเอาเองดีกว่าเราจะบ่บอกคือนี่ถ้าสิบอกน้องเด้อตอนแรกว่าหนูบ่อยากร้องเพลงแม่นบ่บ่อยากร้องให้อาบ่บังคับหนูบ่อยากขึ้นเวทีไลฟ์สดบอกอาหนูอาก็สิบ่บังคับหนูเข้าใจบ่พี่น้องความรู้สึกว่าฉันไม่บังคับเธอนะแต่หนูอ่าแพรวสิเว้าในออกในในแนวคิดว่าไม่มีใครที่ไหนที่จะมารักเราซึ่งเราไม่ใช่ญาติพี่น้องนี่หมายถึงแฟนคลับอุ้ยแฟนคลับหนูเป็นผู้ใดล่ะลูกหนูบ่ได้เป็นญาติพี่น้องกับแฟนคลับเห็นไหมแม่ๆพี่ๆที่ชื่นชอบหนูแม่นบ่หนูบ่ได้เป็นญาติส่วนใดของเพิ่นเลยแต่เพิ่นมาฮักหนูลูกและเพิ่นโอนมาลัยมาให้อ่ะบางคนสองร้อย
มัน
สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยบางคนพันบางคนหมื่นทำไมเขาถึงรักหนูมากมายขนาดนี้แล้วหนูต้องทำยังไงถึงจะตอบแทนแม่ๆพี่ๆที่มารักหนูมากมายขนาดนี้ได้นี่เขาบอกเป็นข้อคิดพี่น้องแต่ตอนนี้น้องตัดสินใจแล้วว่าน้องจะเดินทางในสายนี้ซึ่งอาก็ดีใจนะคะแล้วก็ก็คือสนับสนุนเต็มที่นะคะนี่ตอนนี้คืออ่าหลานอยากไปเรียนร้องเพลงเนาะพี่น้องแต่ว่าเห็นว่ามีดราม่าอีหยังในคลิปที่ว่าร้องเพลงนะคะไม่ไม่ต้องดราม่านะคะพี่น้องขาคือน้ำตาลกับอ่าแม่แม่พี่พี่แฟนคลับกับซีนจ้างครูฝึกให้น้องไปไปร้องเพลงแล้วเด็กน้อยเขาคุยกันค่ะเขาคุยกันแล้วน้องเคสก็จะเป็นก็ว่าสิไปเรียนนำครูผู้นี้นะคะแล้วก็น้ำตาลน่ะก็จะไปเรียนกับครูคนนี้คือคือเด็กน้อยเขาคุยกันและแล้วไม่มีใครบ่มีพยานไผได้ลืนแต่แพ้วกลับดีใจมากกว่าได้พี่น้องที่ที่เด็กน้อยสองคนเนี่ยเริ่มมีแรงผลักดันที่จะแบบว่า คือถ้าแข่งขันกับกับการแสดงบนเวทีเนี่ยข่อยมัก แข่งไปเลยลูก บนเวทีหนูแข่งความสามารถกันไปเลยบ่ต้องคิดหยังไกลคืออาแพรวกับพี่บิ๊กแข่งหาเงิน อุ้ยเธอขายของได้เท่าใดฉันเบิ่งยอดเธอเฮ้ยบ่ได้เด้อฉันต้องขายได้หลายกว่าเธอ นี่มันเป็นการแข่งขันที่ที่ดีนะคะ ทุกคน แต่ว่าน้องเขาไม่ได้มีอะไรนะคะน้องน้ำตาลน้องเคสคือเขาคุยกันปกติฮักกันปกติคือเด็กน้อยคุยกันนะคะ แต่ว่าแฟนคลับบางคนก็อาจจะเนาะบางเทื่อเออก็เข้าใจแหละ บางคนรักฮักลูก ผู้นี้ก็อาจจะมีความโน่นนี่นั่นกับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าใครดราม่าอยู่ตอนนี้ก็ขอให้หยุดเถอะนะคะ เด็กน้อยเขาบ่สำบายใจ อืม คือน้องได้ตั้งใจแล้วว่าจะเรียน และวันนี้ก็ไปเรียนวันแรกบอก อืม
ที่มีฮอดกลอนลำอยู่
แล้วอาให้อาถามมาเป็นอย่างหนูคือคืออยากเรียนร้องเพลงเอาเอง ซึ่งตะกี้อาบอกหนูก็บ่เรียน
มัน
อืม
มันเริ่มตอนแรกหนูก็คิดว่าอยากเรียนบัดทีนี้พอเปิดเทอมมาก็เลยบอกนำหมู่ว่ามีหมู่ไปเรียนก็เลยไป เว้าตั้งแต่เปิดเทอมแล้วแต่ว่าเพิ่งจะได้ไป
อ๋อ อืม มีหมู่ไปเรียนก็เลยมีหมู่
ไปผู้เดียวหนูก็บ่กล้าไปแล้ว
อ่า ก็ดีแล้วลูกวันนี้ แล้วคิดว่าหนูจะจริงจังกับการร้องเพลงส่ำใด
ขยันเด้อบัดนี้ <chuckles>
อืม พี่ตุ้ยก็ไม่มีประสบการณ์ พี่ตุ้ยก็ไล่หน้าไล่หลังซุมื้อก็แป้นหน้าแป้นหลังได้เรียนคูบเอาคือกัน แต่ว่ามันก็มันเหนือความพยายามบ่ได้ดอกพี่น้อง คนเก่งไม่กลัวกลัวคนขยัน อืม
เพิ่นว่า
เป็นจั่งใด
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอากลอนลำให้พี่แพรวอ่านให้ฟังใหม่
ก่อนลำก่อนใด
แม่นว่าเพิ่นเอากลอนลำมาให้
สิมีฮอดกลอนลำเด้
อ๋อ
แต่ว่าหนูฟังบ่ค่อยอันนี้
อบัดนี้
อ๋อ แสดงว่าแม่น้อยมาหายายมื้อนั้นแม่ยายโทรเอิ้นแม่นบ่
อืม
ก่อนลำอิหยัง
หนูบ่รู้เพิ่นเอามาให้หนูก็อัดเอาแต่ว่าหนูฟังบ่รู้เรื่อง
กลอนลำอันใดแหน่
อ๋อ อย่างเช่นตอนนี้น้องแคมกับศิลำซิงนะเด้นี่วันที่สิบเอ็ดนี่นะคะ แล้วก็คือแล้วแต่แล้วแต่ใครจะไขว่คว้าเอาพี่น้องตอนนี้คือโอกาสเขามีให้ทุกคน แต่ว่าแล้วแต่ไผสิไขว่คว้าเอา ล่าสุดน้องเคสอ่าก่อนล่ำแต่ถามมาก่อนล่ำมันยากอยู่ แต่ถ้าเราฟังบ่อยๆมันก็ไม่ยากเกินความสามารถ ถ้าเราจะทำเนาะแต่แต่เพลงยากๆหนูก็ยังหนูก็ยังบืนร้องจนได้มันมันมันก็บ่เกินความสามารถสำหรับวัยเฮาที่กำลังสิเป็นวัยที่จะเรียนรู้นะคะ ฝึกฝนไปเรื่อยๆมันต้องเป็นล่ะ เอาแต่แต่เฮาฟังอัน ฟังเพลงอันซุมื้อซุมื้อมันยังเข้าหูเฮาเออบ่แม่นว่าฟังแต่เนื้อเดะมันต้องฟังทำนอง และอีกอย่างหนึ่ง acting เวลาร้องเพลงอะทุกวันนี้เริ่มดีขึ้น เริ่มมีการอ่าเต้นการยิ้ม ไปเปิดคลิปเก่าเจ้าของเด้อเวทีแรกที่ไป คือยืนร้องอยู่ซื่ออ่านนั่นก็คือพัฒนาการที่อ่าเริ่มเริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าหยุดที่จะพัฒนา อืมเป็นไงเต็มที่บ่กับการซ้อมกับการฝึก อืม แต่เรื่องเรียนก็ไม่ทิ้งนะคะ แต่ว่าจบม หกแล้วแต่น้องสิเลือกเอา ว่าน้องจะเรียนหรือไม่เรียน คือตอนนี้ถ้าถามคำตอบมันก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ต้องให้น้อง อ่าพูดละเรียนจบม หกซะก่อน คือแพทย์จะบ่บังคับได้ว่าหนูต้องเรียนจบปตรีหนูต้องเรียนแต่แพทย์จะบ่บังคับ อืม เพราะว่าผัวข่อยก็จบม หก <laughs> เพราะฉะนั้นเฮาเฮาบ่บังคับ ทุกวันนี้ก็คืออ่าการทำงานความความขยันแล้วก็การเอาตัวรอดในสังคมอ่าการเอาตัวรอดการเอาชีวิตรอดในปัจจุบันที่เราเป็นอยู่แค่นั้นบ่ยากพี่น้องสมัยซุมื้อนี้อ่าคนจบมสามร่ำรวยก็มีถมไปนะคะมันก็ไม่เกี่ยวกับการศึกษาหรอกแต่แต่เฮาก็บ่ถิ้มดอกเฮาก็บ่อยากให้น้องถิ้มว่าอั่นมึงเซาเรียนเด้อให้มึงมาอั่นออกงานนำอาเฮาก็บ่ได้บอกเฮาบ่ได้บังคับนะคะวันไหนที่น้องว่างจากเรียนน้องก็ไปคอนเสิร์ตด้วยก็ได้จั่งซี้นะถ้ามื้อใดบ่ว่างน้องก็บ่ได้ไปอืมเอาผู้ใดเป็นเจ้าของช่องนี่ล่ะ
อืม
เอาเว้าลูกเว้าเว้าไปอยากฝึกอยากฝนด้วยตัวเองอืมเอาบอกเพิ่นฟังดูมื้อนี้ไปเรียนร้องเพลงมื้อแรกเพิ่นให้เฮ็ดอิหยังแหน่
ครูให้หนูร้องเพลงให้ฟังซื่อซื่อว่าฮอดประมาณใดแล้ว
อืม
ครูบอกว่ายังแค่ อั่น บ่ทันได้กล้าขึ้นเสียงสูงแล้วก็
แบ่งลมหายใจนำได้
แบ่งลมหายใจบ่ทันได้ ครูว่ามันไปรัวรัวไปนำเพลง <laughs> แล้วก็อิหยังเกาะรึที่บอก
อ่า อ่า
หึ
อีกอันหนึ่งอิหยังเกาะ
อันใด
ครูว่า
เสียงบ่ทันเต็มบ่
บ่แม่นอิหยังวะ จำบ่ได้ คิดฮอดอ้ายฟังอยู่แหม
จำได้ส่ำนั้นล่ะ
คือพยายามออกกำลังกายพร้อมในการใช้เสียงนี่มันจะใช้พลังปอดใช้อะไรเยอะครูได้เฮ็ดครูได้เฮ็ดอันนี้บ่แต่เขาร้องเพลงเขาเฮ็ดเนี่ยเออเสียงแบบว่ายังบ่ทันถึงขนาดนั้นบ่บริหารพวกอันเสียงเปิดกล่องเสียงอิหยังต่างๆบ่รู้บ่เคยเรียนคือกันข้อยก็บ่เคยเรียนร้องเพลงพี่น้องข้อยเห็นตั้งแต่เขาอั่นลางเทื่อเห็นคลิปเพิ่นจั่งซี้แหม
ครูว่าสิให้หนูหัดแบบเป็นเพลงเป็นเพลงเอา ครูว่ามันจั่งง่าย
อืมคือถ้าครูฝึกเนี่ยเพิ่นจะรู้จักถ้าครูสอนร้องเพลงอีหลีเพิ่นจะรู้รู้เทคนิคในการร้องแต่แต่มื้อนั้นเนาะอาจารย์คมสันนี่ล่ะแม่นบ่อาจารย์คมสันของอัดน่ะแม่นบ่อืมแพรวไปอั่นร้องเพลงรักควรมีสองคนน่ะแพรยังลบเสียงบ่เป็นแล้วก็บอกได้ว่าเคยได้ยินเสียงเด็กน้อยบ่แล้วว่าเคยได้ยินตอนนั้นลูกข่อย <laughs> เด็กน้อยอยู่ซั่นพยายามคิดให้เป็นเสียงเด็กน้อยเวลาแบบ จั่งซี้นะแบบว่าให้เสียงแบบว่าเสียงลบเสียงคือเด็กน้อยจั่งซี้นะกับเออพี่น้องมันก็มันก็มีประโยชน์เดะคือจั่งครูเพิ่นแนะนำเพิ่นสอนมาก็มีประโยชน์พี่น้องก็ถ้าติดตามนะคะก็รอบนี้ก็อ่าอาจจะยังไม่ชัดเจนกับการเรียนเพราะว่าเพิ่งไปเรียนมื้อนี้เนาะคือรอบนี้ก็ยังสิคงคอนเซปต์เดิมอยู่
คอนเซปต์เสียงไหล
อาจสิเป็นรอบหน้า
<laughs> รอบหน้าก็สิดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่มื้ออื่นไปบ่นี่โอ้มื้ออื่นบ่ได้ไปออกไปออกงานแล้วอาจจะหลังไลฟ์สดรอบที่สามสิบสามน้องก็จะมีเวลาแบ่งไป
มื้ออื่นบ่ได้ไป ครูให้
เรียนร้องเพลง
ครูให้ไปเรียนหลังเลิกเรียนมื้อละหนึ่งชั่วโมง
อ๋อโอเคหลังเลิกเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงเรียนอยู่ในโรงเรียนเท่านี้แม่นบ่
แม่น เรียนอยู่โรงเรียน
แล้วเอาเราก็ไปสอนอยู่หั่นแม่นบ่
ก็เป็นครูโรงเรียนอยู่หั้น
โอ้ มันสิมีครูไพศาลกับครูคมสันแม่นบ่ที่สอนร้องเพลง
แม่น
อ่า อืม เพราะน้องน้ำตาลก็จะไปเรียนกับครูไพศาล น้องเคสก็เรียนกับครูคมสันนะคะ แบ่งสาขา เพราะว่าวินเนอร์เรียน วินเนอร์เรียนนำอาจารย์ไพศาล
ผมเรียนนำอาจารย์ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ทางนี้บ่ทันเรียนแต่ทางนี้
เออ เรียน แต่ว่าที่จริงอยากก็อยากให้เต้ยไปเรียนอยู่เดะ คือเต้ยมีเนื้อเสียงที่ดี แต่ว่าบางเทื่อการออกเสียงเต้ยรังสิมันต์
เต้ยใดครับ
หนูชวนเอื้อยดาวไปอยู่
<laughs> ผมมัก
บ่คือเต้ยรังสิมันต์เนี่ยถามว่าเนื้อเสียงดีอยู่ร้องเพลงก็ดีอยู่แต่ว่าถ้านางมีเทคนิคนางจะเก่งหลายกว่านี้ อืม เต้ยมันปอดมันยังบ่แข็งแรง อืม เอาแม่นสิเว้าอยู่บ่เจ้าของช่อง เว้าจนลมเข้าท้องเบิดแล้วเดี๋ยวนี้แพรวๆ
เอาเว้าเถอะแหม
เอาเว้าแม่ลูกอ่ะ
หนูเว้าแล้วเดะ หนูถ่ายแล้วคลิปหนึ่งหนูลงไปแล้ว
โอเคหนูก็ปิดคลิปไปลูกอ่ะพูดไป
เอาว่าปิดคลิปแล้ว
จ้า เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ก็มาถามความรู้สึกอาแพรว เพราะว่าไปลัก อั่น ติดต่อครู <laughs> บ่ได้บอกอาแพรว
อืม แต่ว่าแต่ว่าน้องก็ส่งข้อความมาบอกเราก็อาก็ดีใจเดะว่าเอ้าหลานอยากเรียนด้วยตัวเอง คือเราก็รอวันนี้มานานแล้วที่ว่า น้องกระตือรือร้นที่อยากจะเฮ็ด อ่า อยากจะสานต่อในสิ่งที่เจตนารมณ์ที่ที่อาอยากให้หนูแบบว่าสานต่อ อ่า เพราะว่าคือเรารู้แล้วว่าอาชีพนี้อาอาชีพนี้คือว่าเรามีช่องทางในการที่จะส่งเสริมน้อง อ่า คือแบบว่าถ้าน้องมัก คือเรารู้เลยว่าเรามองออกว่า นี่ คืออาก็พอรู้จัก อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ารู้จักช่องทางในการโปรโมตในการส่งเสริมจั่งซี้นะพี่น้อง อืม โอเค
จ้าก็
ขอบคุณใครบ้าง อืม
ขอบคุณแม่แม่เด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็กดไลก์กดแชร์จ้า เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า รอ เอ๊ย พ้อผิดแล้วบัดนี้
ใจเย็น ใจเย็น
รอติดตามคลิปหน้าจ้าว่าจะเป็นคลิปใด ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กดแหน่
หือ
เออ